พระสมเด็จวัดระฆัง ของสมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสี สู่ต้นแบบ พระสมเด็จวัดบางขุนพรหม พระสมเด็จวัดระฆัง คือพระเครื่อง ที่เด่นเรื่องพุทธคุณ และเป็นหนึ่งในพระเครื่อง ที่พระเกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างพระสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตารามเป็นผู้สร้าง และปลุกเสก จึงเป็นที่ศรัทธาและนิยมในวงการนักสะสมพระเครื่องมาอย่างยาวนาน และเป็นต้นแบบของพระสมเด็จบางขุนพรหม พระเครื่องดังในชุดเบญจภาคี และต่อมา ก็มีเกจิคณาจารย์ของเมืองไทยหลายต่อหลายท่าน นำมาสร้างโดยมีต้นแบบมาจาก พระสมเด็จของพุทธจารย์โตพรหมรังสี ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เสมียนตาด้วง ซึ่งเป็นโยมอุปถากของวัดบางขุนพรหม ได้ปรึกษากับสมเด็จพุทธจารย์โต ที่สนิทคุ้นเคย ว่าต้องการสร้างพระไว้ให้คนรุ่นหลัง เพื่อบรรจุไว้ในเจดีย์ ซึ่งสมัยก่อนไม่ได้สร้างเพื่อมาแขวนอย่างเช่นปัจจุบันแต่สร้างเพื่อเป็นในในการสืบทอดพระพุทธศาสนา โดยจะบรรจุไว้ภายในเจดีย์ และมีการแตกกุ ดังที่เราได้เห็นในปัจจุบัน สร้างขึ้น ในการบูรณะวัด และการสร้างพระนั้น ถือเป็นมหากุศลยิ่งใหญ่อย่างหนึ่ง ซึ่งสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านเห็นด้วย และคอยให้ความช่วยเหลือในการสร้างในพระครั้งนี้ จนเสร็จ
Say what you wanna say to me now. I
เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนทุกท่าน พบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้จะเป็น แปด อันดับ พระสมเด็จในเมืองไทย ที่เกจิอาจารย์หลายต่อหลายท่าน นำมาสร้างและเกิดพุทธคุณมากมาย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชม แปด อันดับพระสมเด็จในเมืองไทยที่ได้รับความนิยมสูงสุด อันดับ ที่ แปด พระสมเด็จปิลัน เป็นพระที่พุทธจารย์หม่อมเจ้าทัต ท่านได้สร้างไว้เมื่อครั้งดำรงสมณศักดิ์ ในขณะที่ท่านบวชเป็นสามเณรอยู่ณวัดระฆัง ซึ่งท่านอยู่กับท่านพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โต จนเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตมรณภาพ ท่านอยู่ใกล้ชิดกับสมเด็จพุทธจารย์โตมาโดยตลอด มีส่วนช่วย สมเด็จพุทธจารย์โตสร้างพระสมเด็จ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ท่านได้สร้างพระเนื้อผงผสมใบลานเผา โดยท่านปรึกษาและขอให้เจ้าพระคุณสมเด็จ ช่วยสร้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ขอผงพุทธคุณจากสมเด็จพุทธจารย์โตมาเป็นส่วนผสม พิมพ์ของพระสมเด็จปิลันนั้น มีอยู่มากมายหลายพิมพ์ เมื่อสร้างเสร็จ ท่านเจ้าคุณสมเด็จ ก็ได้ปลุกเสกด้วยบางส่วน ได้มีการแจกไปเมื่อปลุกเสกเสร็จ และส่วนที่เหลือก็ถูกบรรจุไว้ในกรุ เมื่อสมเด็จพุทธจารย์โตมรณภาพในปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า สมเด็จพุทธจารย์ทัต ก็ได้นำพระทั้งหมด บรรจุไว้ในองค์พระเจดีย์ที่วัดระฆัง เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลถวายแด่ท่านเจ้าคุณสมเด็จพุทธจารย์โต ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทางวัดจึงได้เปิดกุ พบพระอยู่ในกุเป็นจำนวนมาก มีมากมาย หลายพิมพ์ มีพิมพ์ยืน พิมพ์สี่เหลี่ยมแบบพระสมเด็จ พิมพ์พระปิดตา และอื่นๆ พระเกือบทั้งหมดเป็นพระเนื้อผงผสมใบลาน มีเนื้อสีเทาอมดำ ที่เป็นเนื้อสีขาว แบบพระเนื้อผงก็มีบ้างแต่มีน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นพิมพ์แบบสี่เหลี่ยม หลังจากนั้นก็นำพระที่เก็บรักษาไว้ แจกจ่ายให้กับผู้ที่มาขอที่วัด และส่วนหนึ่งก็บริจาคให้กับทหารข้าราชการเพื่อใช้ในสงคราม พระสมเด็จปิลัน มีการแจกก่อนที่จะบรรจุกุ ตามที่กล่าวมาแล้ว จะไม่มีคราบไขเนื้อจัด แต่จะมีน้อยมาก พระส่วนใหญ่ที่ถูกบรรจุอยู่ในกุ ผิวของพระจะมีคราบไขขาวจับอยู่ พระสมเด็จปิลัน คนในสมัยก่อนจะเรียกว่าพระสองสมเด็จ เนื่องจากรู้กันว่าสร้างในสมัยที่สมเด็จพุทธจารย์โตยังมีชีวิตอยู่ และมีส่วนผสมผงพุทธคุณของพระสมเด็จ ของหม่อมเจ้าทัตผสมอยู่ด้วย ซึ่งพระสมเด็จปิลันนั้น พิมพ์ที่นิยมจะมีพิมพ์ซุ้มประตู พิมพ์ครอบแก้วใหญ่ พิมพ์พระปิดตา พิมพ์หยดแป้ง และพิมพ์สมเด็จบางพิมพ์ สนนราคามีการเช่าหาเปลี่ยนมือสูงมาก ซึ่งองค์ที่เอามาโชว์นี้ มีการเล่นหาเปลี่ยนมือสูงถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท อันดับ ที่ เจ็ด พระสมเด็จบางขุนพรหมปี สองพันห้าร้อยเก้า ปีที่จัดสร้าง คือปี สองพันห้าร้อยแปด โดยเริ่มกดพิมพ์ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีของวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พศสองพันห้าร้อยแปด โดยกำหนดพิธีพุทธาภิเษก ในงานผูกพัทธสีมาวัดบางขุนพรหม เมื่อวันที่ สี่ถึงสิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยเก้า โดยมีวัตถุประสงค์ พระส่วนใหญ่แจกให้กับญาติโยมที่ร่วมบริจาค เงินในการสร้างเสนาสนะ เสนาวัตถุ และปฏิสังขรณ์อุโบสถภายในวัด โดยมีจำนวนการสร้างทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน องค์ นำออกให้บูชาเพียงแค่ แปดหมื่นสี่พัน องค์ เท่ากับจำนวนพระธรรมขันธ์ และส่วนที่เหลือก็บรรจุกรุไว้ดั่งเดิม แม่พิมพ์ที่นำมาสร้าง จะมีทั้งหมด สิบสอง พิมพ์ โดยพิมพ์ที่ได้รับความนิยม จะเป็นพิมพ์ทะลุซุ้มมีสังคติ พิมพ์เกศทะลุซุ้มบล็อกแตก พิมพ์เกศทะลุซุ้ม มีสังคติแบบมีต้อ พิมพ์เกศทะลุซุ้มแบบต้อ และพิมพ์เกศทะลุซุ้มแบบมีติ่ง ซึ่งปัจจุบันพระสมเด็จรุ่นนี้เป็นที่นิยมของผู้ที่ชื่นชอบและสะสมวัตถุมงคลเป็นอย่างมาก เพราะได้ทราบว่าได้นำส่วนผสมของพระสมเด็จพุทธจารย์โตที่ท่านท่านปลุกเสกมาผสมสร้างเป็นองค์พระในชุดนี้ เนื้อหามวลสารจัดได้ว่ามีความสวยงาม ซึ่งปัจจุบันองค์ที่อยู่ในสภาพสวยๆ เล่นหาเปลี่ยนมือประมาณ แปดหมื่น จนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อันดับ ที่ หก พระสมเด็จร้อยปี วัดระฆังโฆสิตาราม จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อย สิบห้า สร้างขึ้นในโอกาสครบ หนึ่งร้อย ปีแห่งวันมรณภาพของเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โต ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยหม่อมหลวงเนื่องพรสุทัศน์ ผู้ริเริ่มโครงการได้ขอความเห็นชอบจากพระราชธรรมธานี รักษาการเจ้าอาวาสวัดระฆังในขณะนั้น จึงได้เกิดโครงการขึ้น โดยใช้ชื่อว่า โครงการสร้างปูชนียวัตถุ เพื่อเป็นอนุสรณ์ครบ หนึ่งร้อย ปีแห่งวันมรณภาพของเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ณ วัดระฆังโฆสิตาราม วัตถุมงคลทั้งหมด ได้จัดประกอบพิธีพุทธาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่ และถูกต้องครบถ้วน สมบูรณ์แบบถึง สาม วาระ คือ วาระที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ วาระที่สอง วันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ และวาระที่สาม วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นับว่าเป็นพระที่มีพิธียิ่งใหญ่พิธีหนึ่งในสมัยนั้น ปัจจุบันพระอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีสมเด็จวัดระฆัง ได้รับความศรัทธาเลื่อมใสทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่าอย่างกว้างขวาง จนถึงกับมีการบรรจุรายการไว้ในการประกวดพระเครื่องมาตรฐานทุกครั้ง จะได้รับการสนับสนุนจากสมาคมนิยมพระเครื่องบูชาไทย ขณะเดียวกันก็มีการจัดทำหนังสือเกี่ยวกับพระสมเด็จรุ่นนี้ จึงไม่ต้องแปลกใจเลยใช่ไหมครับ ว่าพระสมเด็จรุ่นนี้ทำไมถึงมีราคาสูง และที่สำคัญในพิธีปลุกเสก หลวงปู่โต๊ะได้เห็นนิมิตพระสมเด็จมาช่วยพรมน้ำมนต์ในพิธี และประการหนึ่งพระสมเด็จรุ่นนี้มีการผสมพระสมเด็จที่ท่านสมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างเอาไว้เป็นจำนวนมาก จึงเป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมสูงสุดและมีราคาสูงมาก ปัจจุบันเล่นหาเปลี่ยนมือ หากเป็นองค์ที่อยู่ในสภาพสวยๆ ก็ต้องว่ากันที่หลักแสน อันดับที่ห้า สมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด หลวงปู่โต๊ะท่านได้สร้างพระเนื้อผงรุ่นแรกไว้ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด โดยท่านได้ลงมือสร้างด้วยความตั้งใจและปรารถนาที่จะให้ขลังเป็นพิเศษ โดยพยายามเสาะหาวัตถุอันเป็นมงคลและอาถรรพ์เวทต่างๆ ที่มีความขลังและศักดิ์สิทธิ์มาทำ ท่านกดด้วยมือของท่านเองทุกองค์ เป็นส่วนใหญ่ พระเนื้อผงของท่านมักเรียกกันว่า รุ่นแช่น้ำมนต์ เพราะมีการนำพระทั้งหมดแช่ในน้ำมนต์ตุ่มมังกร และหลวงปู่โต๊ะก็ปลุกเสกไปเรื่อยๆตลอดพรรษา พระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะ พระที่อุทิศตนบำเพ็ญเพียรอย่างเคร่งครัดสม่ำเสมอ มีวัดปฏิบัติที่งดงามมาตลอดชีวิตที่อยู่ในร่มกาสาวพัก เรื่องพระพุทธคุณนั้นด้านโชคลาภ หากผู้ที่บูชาเป็นผู้ประพฤติดีเป็นคนดี ก็จะเกิดพุทธคุณและเกิดประสบการณ์มากมาย ซึ่งปัจจุบันพระพิมพ์ขาโต๊ะของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด องค์ที่เอามาโชว์อยู่ มีราคาเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อันดับที่ สี่ พระสมเด็จปิลัน แกะแม่พิมพ์โดยช่างหลวง เป็นพิมพ์ครอบแก้วใหญ่ จึงมีความสวยงามเป็นพิเศษ เนื้อผงจะออกไปในทางเทาอมดำ หรือเขียวอมดำ จะพบคราบไขขาวเกาะแน่นในทุกจุด เคยปรากฏว่าพระสมเด็จปิลัน ที่ไม่ได้บรรจุกุอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานจะเป็นสีเขียวเข้ม พระสมเด็จปิลันจะมีการสร้างทั้งหมด สิบสาม พิมพ์ พระพิมพ์ที่เอามาโชว์นี้จะเป็นพิมพ์ครอบแก้วใหญ่ ซึ่งจะหายากและได้รับความนิยมสูง จะมีทั้งบรรจุกุและไม่ได้บรรจุกรุ องค์ที่บรรจุกุจะมีคราบไขว่านขึ้นมากกว่าองค์ที่ไม่ได้บรรจุ เพราะในสมัยนั้นส่วนหนึ่งก็ไม่ได้บรรจุและแจกให้กับญาติโยมที่มาร่วมบริจาคทรัพย์ในการสร้างเสนาสนะต่างๆภายในวัด เป็นพระสมเด็จที่ได้รับความนิยมและมีราคาค่อนข้างที่จะสูงมาก ซึ่งปัจจุบันพระสมเด็จปิลันพิมพ์ครอบแก้วใหญ่ สนนราคาหากอยู่ในสภาพที่ไม่บิ่นไม่หักและขึ้นไขว่าน มีราคาเช่าหาเปลี่ยนมือหลักแสนต้นเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ สาม พระพิมพ์แปดชั้นแขนหักศอกหลวงปู่ภู วัดอินทรวิหาร บางขุนพรหมจังหวัดกรุงเทพ พระพิมพ์เนื้อผงพุทธคุณ รูปทรงสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก พระรูปเหมือนสมเด็จหลวงปู่ภู เป็นพระอมตะเกจิ และเป็นศิษย์สายตรงของ ท่านเจ้าคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ปฏิบัติใกล้ชิด ครั้งที่สมเด็จโต ท่านยังอยู่คุมงานสร้างองค์พระ พระศรีอิริยเมตไตรที่วัดอินทรวิหาร พระของท่านจึงได้รับความนิยมเล่นหาเป็นพระชั้นศิษย์ และอยู่แถวหน้าของพระที่ได้รับความนิยม และใช้แทนพระสมเด็จของสมเด็จพุทธจารย์โตได้เป็นอย่างดี เนื่องจากท่านปฏิบัติรับใช้สมเด็จพุทธจารย์โต เมื่อสร้างพระ ท่านเจ้าคุณสมเด็จ จึงได้มอบมวลสารที่เป็นมงคลและมวลสารของพระสมเด็จที่แตกหัก ชำรุด นำมาสร้างเป็นพระรุ่นนี้ จึงทำให้ปัจจุบัน สนนราคาพระของ หลวงปู่ภู มีการเล่นหาเปลี่ยนมือกันถึงหลักแสนต้น จนถึงแสนกลางเลยทีเดียวนะครับ อันดับ ที่ สอง พระสมเด็จ วัดระฆัง คือพระสักพุทธปฏิมา ซึ่งสร้างขึ้นโดยสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหาร โดยมีพุทธศิลป์เป็นพระพุทธลักษณะโดยทั่วไป เป็นพระประติมากรรมแบบแบน รูปพระประติมาประทับนั่งปางสมาธิ ซึ่งปรากฏแบบขัดสมาธิ แบบราบ และแบบขัดสมาธิเพชร มีการห่มจีวรแบบห่มดอง โดยไม่มีเครื่องทรงใดๆ ประทับนั่งอยู่บนพระอาสนะแบบฐานสิงห์สามชั้น ภายในซุ้มประภามณฑล ซึ่งมีลักษณะเป็นเส้นลวดเกลี้ยง หรือเป็นเส้นหวายผ่าซีก โดยเป็นขอบเขตปฏิมณฑลอันจำกัด ซึ่งบ่งบอกถึงสกุลช่างศิลป์ยุคใหม่ นอกจากนี้ พระสมเด็จวัดระฆัง ยังเป็นหนึ่งในพระเครื่องชุดเบญจภาคี พระนางพญา พระสมเด็จ พระกำแพงซุ้มกอ พระผงสุพรรณ และพระรอดลำพูน ซึ่งได้รับความนิยมและการประเมินค่าอย่างสูงยิ่งในวงการนักสะสมพระเครื่องและสาธารณชน ทั่วประเทศและต่างประเทศ และในด้านพุทธคุณ และกิจยานุภาพด้วยพุทธศิลป์ และมูลค่าเชิงพาณิชย์ จึงได้รับขนานนามว่า เป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง พระสมเด็จวัดระฆัง มีหลายพิมพ์ทรงที่เป็นที่นิยมและรู้จักกันดีได้แก่ พิมพ์ทรงพระประธาน และพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ทรงเจดีย์ พิมพ์ฐานแซม พิมพ์ทรงเกศบัวตูม พิมพ์ทรงปกโพ และพิมพ์ทรงเศียรบาทปกครุฑ ซึ่งปัจจุบันนั้น พระสมเด็จวัดระฆัง ประเมินมูลค่าในการเช่าหาเปลี่ยนมือ หากเป็นองค์ที่อยู่ในสภาพสวยๆแชมป์ๆเล่นหาเปลี่ยนมือกันถึงหลักสิบล้านเลยทีเดียวนะครับ ปิดท้ายกันที่อันดับที่หนึ่ง เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่า ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โต ท่านได้เป็นผู้สร้างพระสมเด็จวัดระฆัง สุดยอดของพระเครื่องเมืองไทย ซึ่งท่านได้สร้างขึ้นราวปี สองพันสี่ร้อยเก้า ภายหลังจากที่ท่านได้รับพระราชทานแต่งตั้งเป็นสมเด็จพุทธจารย์ และสิ้นสุดการสร้างเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบสาม ท่านได้สร้างพระสมเด็จบางขุนพรหม ซึ่งเป็นพระที่มีชื่อเสียงขจรกระจายไม่แพ้พระสมเด็จวัดระฆังเลยทีเดียว สมเด็จพุทธจารย์โต มักจะมาจำวัดและเทศนาที่วัดบางขุนพรหมอยู่เป็นประจำ ทำให้มีความสนิทชิดเชื้อกับเสมียนตาด้วง โยมอุปถัมภ์วัดบางขุนพรหมเป็นอย่างดี ราวปี สองพันสี่ร้อยสิบสาม เสมียนตาด้วงได้อาราธนาสมเด็จพุทธจารย์โตให้สร้างพระขึ้นมาเพื่อบรรจุไว้ในพระเจดีย์ที่วัดบางขุนพรหมเพื่อไว้สืบทอดศาสนา และสำหรับภายภาคหน้าเมื่อยามบ้านเมืองหรือประชาชนทุกข์ร้อนจะได้นำมาไว้ใช้เพื่อขจัดความทุกข์ร้อน ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตจึงอนุญาตและได้ทำการสร้างพระสมเด็จบางขุนพรหมทั้งหมด เก้า พิมพ์ด้วยกันนะครับ อันได้แก่พิมพ์ปกโพ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ฐานแซม พิมพ์เส้นด้าย พิมพ์สังคติ พิมพ์ฐานคู่ และพิมพ์อกคุดเศียรบาท เสมียนตาด้วง ได้นำวัสดุประกอบในการสร้างพระสมเด็จ ได้แก่ ผงปูนขาว ตลอดจนวัสดุในการผสม พร้อมที่จะมาทำเป็นพระ ส่วนเจ้าพระคุณสมเด็จได้มอบผงวิเศษ อันมีชื่อเสียงของท่าน มาผสมผงวิเศษนั้นคือ ผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงตีนิสิงเห ผงมหาราช และผงพุทธคุณ เมื่อนำมาผสมเสร็จ ก็นำไปกดพิมพ์ที่แม่พิมพ์ เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โต ก็เข้าทำพิธีปลุกเสก ในครั้งนั้น สมเด็จพุทธจารย์โต ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังที่ท่านสร้างไว้ก่อนจำนวนสี่บาทพระ เข้าร่วมบรรจุในพระเจดีย์ที่วัดบางขุนพรหมอีกด้วย แต่ก็มีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในปี สองพันสี่ร้อย ยี่สิบห้า ได้มีคนลอบนำพระออกมาจากเจดีย์ เพราะกิตติศัพท์ ของพระสมเด็จใช้รักษาโรคหาได้โดยลักลอบนำพระออกมาโดยใช้วิธีตกพระ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เกิดสงครามไทยกับฝรั่งเศส ทำให้ประชาชน พากันไปตกพระอีกครั้งเพื่อที่จะได้พระมาไว้ป้องกันตัว และในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็มีการตกพระอีกครั้ง ได้พระไปจำนวนมาก พระที่ทำการตกออกไปทั้งสามครั้งนั้นได้นำพระที่อยู่บนบนไม่ได้โดนดินทับหรือเศษฝุ่นในพระเจดีย์ทับถมจึงเป็นพระที่มีความสวยงามชัดเจนมีคราบกุจับน้อย ซึ่งมักเรียกกันว่า พระกุเก่า ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ได้มีคนร้ายกลุ่มหนึ่งคิดที่จะได้พระทางลัด จึงลักลอบเจาะองค์พระเจดีย์ เพื่อที่จะได้พระออกมาแบบไม่ต้องเสียเงิน ทางวัดบางขุนพรหม ได้ประชุมและหารือกันพร้อมกับ เปิดกุพระสมเด็จบางขุนพรหม เพื่อได้นำพระออกมาจำหน่ายให้ประชาชน นำเงินบูรณะวัด จึงมีการเปิดกุขึ้นอย่างเป็นทางการได้พระออกมาประมาณ สองพันเก้าร้อย องค์ เป็นพระที่มีความสมบูรณ์ และมีบางส่วนชำรุดแตกหัก อีกทั้ง พระในจำนวนนี้ ก็เป็นพระกุ ที่มีคราบกุจับ และส่วนใหญ่โดนดินและเศษปูนในเจดีย์ทับถม ความสวยงาม จึงเป็นรองพระที่มีการตกพระออกไปทั้งสามครั้ง พระที่มีการเปิดกุเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย จึงถูกเรียกว่าพระกุใหม่แต่พระสมเด็จวัดบางขุนพรหม ไม่ว่าจะเป็นพระกุเก่าหรือพระกุใหม่ พุทธคุณ ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าพระสมเด็จวัดระฆังเพราะสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านได้ร่วมในการสร้างและปลุกเสกเอง เพราะฉะนั้น พุทธคุณ จึงเป็นที่สุดยอดและไม่แพ้พระกรุไหนก็ว่าได้นะครับซึ่งปัจจุบัน พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมกรุเก่า สนนราคาที่เคยมีการเล่นหาเปลี่ยนมือสูงถึง หลักร้อยล้านก็เคยมีมาแล้วนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับ สำหรับพระสมเด็จ วัดระฆังวัดบางขุนพรหม และเกจิอาจารย์ที่นำพระสมเด็จไปสร้าง ตามแบบฉบับ ต้นแบบคือพระสมเด็จวัดระฆัง จริงๆแล้วราคา ไม่ได้สำคัญอะไรมากมายนะครับ เลือกพระที่เราชอบ เลือกพระ ที่ปลุกเสกดี หรือ เลือกพระ ตามกำลังศรัทธา และไม่เดือดร้อนเงินในกระเป๋าเรา ก็เป็นพอนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมและติดตาม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ